สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบนะฮะ
มาถึงมืดเลย
พา มา ดูทุเรียนของพี่หาญนะครับนี่กระดุมนะฮะมาถึงมืดแล้วครับก็ แวะมานะฮะก็พี่หาญพามาชม พี่หาญลองบอกหน่อยที่ว่าทั้งหมดมีกี่ลูกครับ
120 ลูกครับ
โอ้
ลูก 3 โลทั้งนั้นเลยนะ3
ไหน
โลนะ
ไหนพี่ส่องช้าๆนะส่องไฟเดี๋ยวผมไล่ตาม
ครับครับ
โอ้เนี่ย
เอาไม้คาเรียบร้อย
โอ้
เต้าลูกเรียบร้อย
โอ้มีหนอนไหม
ไม่มีหนอนทั้งสวนเลยอ่ะทั้งหมอนทั้งกระดุมไม่มีหนอนแล้ว
โอ้
ผม
เนี่ยทาง
ป้องกันหนอนไว้หมดเลยนะ
นี้ มาซ้ายมาซ้าย
ครับ
โอ้โหต้นนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
120 ลูกครับ
120ลูก ลูกละประมาณกี่โลครับพี่ดูแล้ว
เนี่ย 3 โล3 โลอะไรนะ
ลูกละ3 โล
3 โลฝ่าด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย3 โลฝ่าแต่เราตี3 โล3โลพอ
อ๋อ ลูกละ 3โล3โลกว่าด้วยเราตี 3โล 120ลูกคูณ3เป็นเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยครับ เนี่ย ตี ก็ประมาณเกือบ300ฝ่าโลอ่ะ
300 360
ฮะอยู่ประมาณ 300ฝ่าโล
360โล 360โล แล้วตอนนี้กระดุมอยู่ที่พี่หาญพอทราบไหมครับตอนนี้เขา
320ครับวันนี้
320
<laughs> 300 320
เฮ้ย 320โล320ราคาโลละ320
320 3 3 9
3 3เป็น9 90,000
9 90,000กว่า90,000
ต้นเดียวเป็นแสนนะเนี่ย ถึงไหมพี่หาญจริงไหม
ถึง
พี่อย่าโม้นะพี่
ถึงผมว่าถึงอันเนี้ย
แล้ว
ฮะ เพราะมันไอ้3 โลเนี่ยเราตีไป3 โล3 โลเองเนี่ยมันมีแต่3 โลฝ่า3 โลฝ่า
คือเราคาดนะว่าต้นนี้นะฮะ น่าจะถึง300โล 320 โล
300 อ่ะ 3เราตี300พอเนี่ย ตี300พอเนี่ย
ไม่ต้องดูหน้าพี่หาญแล้วเพราะว่ามีเสียงจำได้นะครับ คือพี่หาญคือมัน ถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงๆก็คือลูกต้นเนี่ยเกือบแสนนะ
ใช่ใช่นะตอนนี้ถ้า300ถ้า300ก็เป็นแสนนะ
ตอน
แล้ว320เนี่ยผมตีแค่300นะ
นี้ราคาจริงๆตอนนี้พี่
320ครับแจ้งมาวันนี้แล้ว320
โอ้โหเพื่อนๆ320
ฮะ
เพราะพี่หาญก็ทำลงด้วยเนาะ
ลูกน้องแจ้งมาแล้ว
โอ้โห พี่หาญ
เนี่ยครับเนี่ย พี่กบลงมาทางนี้
นะฮะ ไหน
เนี่ยทางนี้ก็ชัดนะ
เอ้ย ผมมาซะมืดเลยนะ
เนี่ยดูมองขึ้นไปนะ
โอ้โห ต้นนี้กี่ปีพี่หาญ
ต้นนี้9 ปี
กระดุม9ปี
ผมไว้สักอัดไว้สักเต็มแน่นเลย
เอาอย่างนี้9 ปีแล้วพี่หาญครับแล้วตัดได้วันไหนครับกระดุมต้นนี้
ลูก ผมกะว่าประมาณวันที่10มองดูแล้วจะไม่ถึงมันเข้าสีแล้วนะ
อ๋อ คือวันตัดเดี๋ยวพี่กบมาชมนะขอมาชมตัดต้นนี้ด้วยนะครับ
แต่ผมก็จะแฝนไว้ถึงวันที่10แหละ ครับครับ
เพราะว่าประมาณวันที่10นี่ก็วันที่3แล้วครับ
วันที่ 10ครับ
โอ้โห
เพราะ มองผิวแล้วมันเข้าสีแล้ว
โอ้
เนี่ยมัน สาม สามโล
โอ
กว่า
้ ไซส์มันเสมอมันเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ
นะครับดู กระปุกนู้นนะเท่ากันหมดเลยนะ
อืมเออผมเห็นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่ทางอ่าวช่ออ่าวใหญ่ เขาตัดไปนะ ก็เยอะเหมือนกันนะกระดุมนะพี่
อ่า
เออเขาได้ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นก็285 290แล้วตอนเนี้ย
เอาทำไมตัดก่อนราคาถึงถูกกว่าพี่
อ๋อมันยังลงมันยังไม่มีตู้เยอะ
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มเอาตู้เข้ามากันแล้ว
หมอหมายความว่าอันนั้นตัดก่อนที่กระบวนการรับซื้อ
เออยังเปิด
เต็มที่ยังไม่เต็มที่
ครับตู้มันจะเอามาน้อย
อ๋อ
เนี่ยอีก4-5 วันเนี่ยก็จะเตรียมตู้มาเยอะแล้ว
ครับ
เตรียมตู้มาเยอะราคาก็จะดีดขึ้นไปอีก
โอ้โห
เนี่ยดู
โอ้ยเรื่องนี้พี่หาญ พอมีความรู้เดี๋ยวไว้วันอื่นนะเดี๋ยวพี่กบขอมาคุยเรื่องนี้นิดหนึ่งนะ
นะครับ
กระบวนการ ทำยังไงให้ตัดทุเรียนทำทุเรียนให้ออกช่วงที่เขาต้องการ
5 ถึง 10 5 ถึง 15มีนาเนี่ยแหละคือราคาตายตัวเลย
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นมันก็ประคองตัวอยู่พักนึงแล้วก็เริ่มจะลงเริ่มจะลงเพราะหมอนจะออก
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
หมอนจะออกฮะ
คืออันนี้คือพูดถึงไม่ใช่หมอนเนาะ
อ่า
เออไอพวกทุเรียนก่อนหมอนเนี่ยต้อง
นะราคา ก่อนหมอนเราต้องรู้ช่วงเขา
รู้ช่วงไอ้ที่ก่อนหมอนมีอะไรฮะมีกระดุม
รู้ช่วงเขา มีกระดุมแล้วก็พวงแล้วก็ชะนี
พวงมณี ชะนี
แล้วก็นกหยิบ
นกหยิบ
แล้วอ่ะ
อ๋อถ้าใครทำได้ก่อน แล้วไม่ใช่ก่อนนะมากไปก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
ต้องก่อน
ก่อนมากไปก็คือเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกไปไงว่า 228 29คือตู้มันยังมาไม่เต็มที่มัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตู้สมมุติว่าเขาบริษัทมี10ลงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตู้มาแค่ได้คนละตู้ละตู้ละตู้
ครับ อืม
เขาก็เลยราคาเขาก็กลัวไม่เต็มตู้ เขามา
เออ โอ้ ก็ถือว่าได้ความรู้มากๆเลยมาดูทุเรียนตอนยามค่ำคืนแถมยังได้ความรู้ได้ อ่า
มามืดแล้วอ่ะ
เรื่องตลาดนะฮะของกับพี่หาญด้วยนะฮะโอ้พี่หาญขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เวลานี้ก็อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งวันที่
ครับ
ก่อนตัดแล้วก็วันตัดเนาะต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ
ก่อนตัด นะฮะ วันตัดถึงยังไงผมก็ต้องโทรบอกให้พี่กบมาดูการตัดแล้วก็
เออ ครับ
การรับการดูหนามดูเนื้อของลูกน้องแล้วเดี๋ยวเจาะให้ดูเลย
โอเค
เจาะดูให้ดูเนื้อเลยเพราะผมจะเอาไว้ต้นประมาณขี้เหร่ขี้เหร่เอาไว้แต่มันเป็นรุ่นเดียวกันอะแต่ผมจะเอาไว้ให้ลูกน้องเจาะไว้สองลูกสามลูกต้นหนึ่งอะ
ครับ ครับ ครับครับ
ฮะ
อืมขอบคุณมากๆเลยครับพี่หาญครับ เนาะเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่หาญครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ